สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมิติด้านสังคมนะคะเป็นมิติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งถือว่าเป็นเสาหลักอีกเสาหนึ่งของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งที่ผ่านมานะคะศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าศอบต.ได้มีการขับเคลื่อนส่งเสริมพัฒนาในมิติด้านสังคมอย่างต่อเนื่องด้วยความตระหนักดีว่ามิติด้านสังคมนี้เองที่จะส่งเสริมการพัฒนาปัจจัยด้านอื่นๆของพื้นที่ให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ค่ะและวันนี้นะคะเรายังอยู่กับเลขาธิการศอบต.พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรนั่งในรายการกับเราสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
ครับ สวัสดีครับครับ
ท่านคะต้องนิยามก่อนนะคะอย่างมิติในสังคมเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือการส่งเสริมคนที่เปราะบางกลุ่มเปราะบางในสังคมนิยามของกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับก็ ผมท้าความนิดเดียวว่าในการพัฒนาแก้ปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราทำเป็นมิติใหญ่ๆ2มิติ คือพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ซึ่งก็คือเป็นเรื่องของพัฒนาคนพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคม อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการพัฒนาเสริมความมั่นคง อันนี้เป็นเรื่องมิติเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้อาจจะมีความคาบเกี่ยวกันเพราะมีคนในการพัฒนาสังคมนะหมายถึงว่าตั้งแต่สังคมในครอบครัวก็ดีในชุมชนก็ดีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มันจะมีเงื่อนไขมีอะไรหลายอย่างที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินการในการแก้ไขปัญหาและก็พัฒนา ถ้าหากว่าเรามองกลุ่มของประชาชนในสังคมที่เราต้องดำเนินการหลักอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนเปราะบาง
ค่ะ
ถ้าให้คำนิยามของกลุ่มคนเปราะบางนะครับที่ไปในทิศทางเดียวกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็คือคนที่ต้องพึ่งพิงของผู้อื่น นะครับการที่ต้องมีผู้ดูแลหรือต้องพึ่งพิงก็มีตั้งแต่กลุ่มเด็กนะครับมีเด็กแรกเกิด แล้วก็กลุ่มเด็กซึ่งอยู่ในช่วงของตั้งแต่แรกเกิดจนถึง17ปีนะครับกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุกลุ่มที่เป็นคนพิการ ถ้าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้5จังหวัดนะครับถ้าผมนำเรียนถึงโครงสร้างของประชากรเนี่ย5จังหวัดมีประชากร 3.8 ล้านคน
ค่ะ
ถ้านับแรกเกิดจนถึง6ขวบ นะครับตัวเลข6เนี่ยคือการตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยคือเรามีเงินอุดหนุน รายหัวสำหรับเด็กแรกเกิดที่ครอบครัวครัวเรือนยากจน 1-6 ขวบเนี่ยประมาณ 400,000 คน ถ้านับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง17บริบูรณ์ซึ่งถือว่าเป็นช่วงของวัยเด็กอยู่เนี่ยมีประมาณ1ล้านคน ถ้านับช่วงตั้งแต่60 ปีขึ้นไปจนกระทั่งถึงอายุจนถึง ช่วงปลายเลยนะตอนนี้ประมาณ 500,000 คน
ค่ะ
นี่คือช่วงอายุของคนนะครับแล้วก็ในจำนวนนี้ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งเกิน60 ปี80 ปี90 ปีขึ้นไปยังมีคนที่เป็นคนพิการ อันนี้ทุกช่วงอายุเลยมีประมาณ 94,000 คน เพราะเราเริ่มเห็นตัวเลขของกลุ่มคนเปราะบางเด็กแรกเกิดก็ดี อยู่ในวัยเด็กก็ดี นะครับอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุก็ดีอยู่ในกลุ่มของเป็นคนพิการก็ดีอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ต้องพึ่งพิง ต้องดูแลพิเศษก็ถือว่าเป็นคนเปราะบางครับ
สัดส่วนของคนเปราะบางในพื้นที่ถ้าเทียบกับประชากรทั่วไปมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ค่อนข้างมากครับ ค่อนข้างมากกลุ่มคนเปราะบางถ้าโดยทั่วไปเนี่ยอย่างเด็กแรกเกิดถึง6ขวบนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้5จังหวัดประมาณ 400,000 400,000 ได้รับเงินอุดหนุนรายหัวสำหรับเด็กแรกเกิด 230,000 กว่าคนเกินกว่าครึ่งนึงนั่นคืออยู่ในครัวเรือนที่ถือว่าเป็นครัวเรือนที่ยากจน
ค่ะ
นะครับตัวเลขของคน 3.8 ล้านแต่เป็นคนพิการสัก 94,000 นะครับพิการ5ประเภทนะหลักๆเลยตั้งแต่พิการการเคลื่อนไหวพิการทางสมองทางได้ยินอะไรต่างๆเนี่ยรวมประมาณ 94,000 คนถ้าเทียบสัดส่วนประชากรค่อนข้างจะสูงกว่าที่อื่น นะครับในจำนวน 94,000 คนเนี่ยเอาเฉพาะเป็นวัยเด็กเนี่ย นะครับ17บริบูรณ์ไม่เกิน18ปีตัวนี้ดึงออกมาเนี่ยประมาณ 9,000 คนก็ถือว่าสูงมาก ซึ่งมันเป็นผลสืบเนื่องมาตั้งแต่เรื่องของภาวะโภชนาการตั้งแต่ภาวะการตั้งครรภ์ต่างๆเพราะโดยรวมว่ากลุ่มคนเปราะบางในพื้นที่สัดส่วนค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับพื้นที่อื่นๆครับ
วันนี้เราเจาะกลุ่มแรกก่อนแล้วกันค่ะท่านคะเริ่มที่กลุ่มคนพิการดีไหมคะ
ครับ ได้ครับ
ถ้าเฉพาะคนพิการมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนแล้วสภาพปัญหาที่คนพิการในกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเผชิญแตกต่างจากมิติของพื้นที่อื่นๆอย่างไรบ้างคะ
ครับ คนพิการในพื้นที่อย่างที่ผมเรียนตัวเลขนะครับ5จังหวัดชายแดนภาคใต้จากประชากรทั้งหมด 3.8 ล้านมีประมาณ 94,000 คนในจำนวนนี้เป็นช่วงถ้าแยกอายุไม่เกิน17บริบูรณ์หรือ18ปีเนี่ยมีอยู่ประมาณ 9,000 กว่าคน แล้วก็เป็นเด็กพิการซ้ำซ้อนประมาณ 1,200 คน เด็กพิการซ้ำซ้อนหลักจริงๆปัญหาหนักคือมาจากภาวะโภชนาการ หรือทุพโภชนาการ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา และก็ตั้งแต่เป็นเด็กแรกเกิด
ค่ะ
อันนี้มันจะเชื่อมโยงไปสู่เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของครอบครัว
อื
มันเชื่อมกันหมดมันแยกกันไม่ได้เลย
ม ค่ะคือครอบครัวมีฐานะยากจน
เพราะฉะนั้นภาวะเรื่องนี้เรื่องสังคมต้องดูแลแต่การคาบเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา
ค่ะ
แล้วก็คาบเกี่ยวกับเศรษฐกิจซึ่งเป็น อาชีพและได้ครัวเรือน เพราะนั้นถ้าพูดภาพรวมค่อนข้างจะหนักกว่าที่อื่นอันนี้แหละคือสิ่งที่ภาครัฐทุกภาคส่วนกำลังเร่งแก้ไขในขณะนี้ว่ากลุ่มคนเปราะบางโดยเฉพาะคนพิการต้องได้รับการดูแลและแก้ไขพร้อมๆกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตั้งแต่เด็กแรกเกิดควบคู่กันครับ
ค่ะคำถามคือจะดูแลและแก้ไขปัญหาอย่างไรในเมื่อจำนวนก็ไม่ใช่น้อยๆและยังมีสภาพปัญหาของในพื้นที่ที่ค่อนข้างเหลื่อมซ้อนทับกันหลายปัญหาด้วย
ครับ ใช่ ครับในพื้นที่เองนะเรามุ่งขณะนี้คือเร่งด่วนที่สุดก็คือเด็กพิการซ้ำซ้อนอย่างที่เรียนท่านทราบ นะครับก็มีตัวเลขอยู่ประมาณ1,000 คนที่เป็นพิการซ้ำซ้อนแต่ทั้งหมดก็
ค่ะ
9,000 กว่าคน ซึ่งก็ในเรื่องนี้ในช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา ในแต่ละปีประมาณเดือนกันยายนนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาพระองค์ท่านเสด็จทรงงานในพื้นที่และก็ที่สบต.ด้วย ทรงมีรับสั่งให้ช่วยกันดูแล กลุ่มเด็กพิการโดยเฉพาะเด็กพิการซ้ำซ้อนให้ดีที่สุด บูรณาการร่วมมือกับทุกส่วน เพราะนั้นเราก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเร่งด่วนเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องทำ
ค่ะ
ถามว่าระวางกรอบทิศทางเดินยังไงบ้าง สวต.เป็นศูนย์กลางนะครับไม่ได้ปฏิบัติโดยลำพังกระทรวงสาธารณสุขท่านทำงานอย่างเต็มที่สุดความสามารถทุกระดับนะครับกระทรวงศึกษาธิการที่เป็นศูนย์ ศึกษาพิเศษที่ต้องดูแล สิ่งที่เราวางกรอบร่วมกันนั่นคือเด็กพิการทั้งหมดนะครับต้องพยายามในเบื้องต้นทำให้เขาเคลื่อนไหวได้ นะครับโดยเฉพาะเด็กพิการซ้ำซ้อนเคลื่อนไหวได้สองก็คือสามารถที่จะเข้ารับการศึกษาหรือให้การศึกษา
ค่ะ
ให้เขาเคลื่อนไหว ให้เขาได้เรียน แล้วก็เขาได้มีโอกาสในการฝึกทักษะอาชีพสำหรับคนที่มีศักยภาพ เพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏที่ผมอยากนำเรียนนะก็อยากสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมก็คือว่า เราจะเห็นภาพของความร่วมมือของการแก้ไขปัญหาเด็กพิการซ้ำซ้อน
ค่ะ
ในช่วง2 ปีที่ผ่านมานะครับเด็กพิการซ้ำซ้อนมัน600 กว่าคนในเบื้องต้นได้รับการดูแลถามว่าทำอะไรบ้าง ส่วนหนึ่งที่อยู่ในอ้อมแขนของแม่ มาตลอด ซึ่งบางครอบครัวคิดว่าในชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสอีกแล้วที่ได้เห็นลูกพยุงตัวนั่งหรือลุกขึ้นยืน
ค่ะ
เราก็แก้ไขปัญหาโดยการที่ พัฒนาการเพิ่มศักยภาพทำให้เขาสามารถที่จะนั่งได้ แล้วก็เริ่มมีเก้าอี้ประจำแต่ละคนออกแบบเฉพาะเลย ก็เรียกว่าเป็นเก้าอี้สุขใจซึ่งได้เคยพระราชทานความก้าวหน้าให้กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับพระองค์ท่านทรงทราบ เด็กทุกคนเริ่มที่จะออกแบบให้เขาสามารถพยุงตัวขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ได้ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับพอเขาเริ่มนั่งได้สายตาเขาเริ่มที่จะสอดสายมองและพัฒนาการเริ่มมา หลังนั้นทำให้เขายืนได้ก็ออกแบบเป็นเตียงฝึกยืน นะครับเป็นเตียงฝึกยืนแต่ละบุคคลสามารถทำให้เขาพลิกตัวอยู่ในมุมที่ตั้งฉากแล้วก็เริ่มที่จะย่างเท้าลงไปได้
ค่ะ
เริ่มนั่ง เริ่มทรงตัวได้ เริ่มยืนได้ เริ่มก้าวเท้าได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าคนในพื้นที่ไม่เคยคิดว่า ลูกพิการวันหนึ่งจะสามารถมีรองเท้าใส่ ก็เกิดเป็นรองเท้าโครงการรองเท้าสั่งตัด
ค่ะ
ออกแบบเฉพาะราย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยทีมแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกแบบรองเท้าเฉพาะบุคคล
ค่ะ
ซึ่งมีรูปที่บิดเบี้ยวไม่เหมือนกันแต่ละคนเลยนะครับวัดน้ำหนักวัด รูปภาพรูปต่างๆที่ไม่เหมือนกันและออกแบบเฉพาะราย ถ้าคิดเป็นมูลค่าคู่หนึ่งเขาคงหลายพันบาท
ค่ะ
และทำให้เด็กนี้เริ่มใส่รองเท้า แล้วเริ่มที่จะก้าวเท้าเดินได้ เพราะวันนี้เราทำให้เขาเริ่มพยุงตัว เริ่มให้เขานั่ง เริ่มให้เขายืน เริ่มให้เขามีรองเท้า นะครับถ้ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมในพื้นที่เราจะเห็นภาพเหล่านี้ เราเห็นว่าผู้ปกครองมาหลายๆครอบครัวก็ หลายท่านก็ร้องไห้หลั่งน้ำตาว่า
ค่ะ
ไม่เคยคาดคิดว่า ลูกเขาจะมีโอกาสในวันนี้
เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ฟังอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นปาฏิหาริย์เหมือนกันถ้าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเราไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งลูกของเราจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งๆที่เขาเป็นผู้พิการ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และเป็นยังไงต่อคะ
ก็มันบางทีเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ว่าสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกมีลูกเป็นคนพิการนี่คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วเราก็ก้าวในด้านต่อไปปัจจุบันก็มีรถพยาบาล คันหนึ่งที่เรามีชื่อติดอยู่ข้างรถว่าสิริเวชยานซึ่งเป็นนามพระราชทานก็คือ ยานรักษาพยาบาลอันเป็นมงคลก็ติดตั้งข้างในเป็นอุปกรณ์สำหรับการทำกายภาพ
ค่ะ
แล้วก็ไปในพื้นที่ต่างๆตอนนี้จังหวัดละ1คันอยู่กระจายในพื้นที่เราจัดนักกายภาพประจำรถกับแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูต่างๆ ก็ช่วยดูแลเข้าไปในพื้นที่ห่างไกล นะครับ2 ปีที่ผ่านมาก็ดูแลไปประมาณ 5-6 พันคนก็ฟื้นฟูสภาพของเด็กพิการ เพราะสิ่งที่อยากนำเสนอไปวันนี้คือเราได้เห็นภาพของความพยายามของรัฐทุกภาคส่วน ความร่วมมือของทุกคน เพื่อที่จะฟื้นฟูพัฒนาคุณภาพชีวิตคนเปราะบางกลุ่มหนึ่ง คือเด็กพิการซ้ำซ้อน
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในกลุ่มของเด็กพิการ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของคนพิการประมาณ 90,000 กว่าคนเกือบแสนคนของ5จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อให้แม่ให้พี่สาวให้พี่ชายก็สามารถวางมือ แล้วก็ไปประกอบอาชีพอื่นได้บ้าง ทำให้มีรายได้เข้ามาในครอบครัว
เขาก็จะได้ห่วงน้อยลง
มันเป็นการเริ่มต้นที่ก้าวเดินไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เรื่องการส่งเสริมการศึกษาล่ะคะการศึกษาสำหรับเด็กพิการรวมถึงการส่งเสริมให้เขามีรายได้มีอาชีพก็ต้องไม่เหมือนกับคนทั่วไปด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
เราทำยังไงบ้างคะ
ขณะนี้ก็ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับโดยในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขหรือสปท.ก็มีศูนย์การศึกษาพิเศษอยู่ทุกจังหวัดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับในพื้นที่ของยะลาซึ่งเป็นศูนย์กลางก็อยู่ที่ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองของตำบลบุดีบริเวณนั้น ก็จะมีการให้ความรู้นะครับมีการเรียนและมีการพัฒนามีการฟื้นฟูสภาพ ร่างกายของเด็กพิการ เราเห็นภาพเหล่านี้ที่หน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนได้ทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็เด็กหลายคนก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วก็เด็กคนไหนที่มีศักยภาพหลายคนก็เริ่มที่จะได้ฝึกทักษะอาชีพ ใช้มือนะใช้มืออาจจะเป็นวาดภาพอันจักสารบ้างอะไรต่างๆมาก เราเห็นพัฒนาการเหล่านี้มากในหลายแห่งครับ เพราะนั้นก็เป้าหมายเราก็คือว่า เด็กเหล่านี้นะครับในวันข้างหน้า ต้องให้เขาเคลื่อนไหวได้
ค่ะ
ต้องให้เขาได้รับการศึกษา แล้วหากเขาสามารถทำได้ให้เขามีทักษะอาชีพ เพื่อคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครอง จะได้มีความสุขว่าในบั้นปลายชีวิตบุตรของเขาลูกของเขาจะสามารถยืนอยู่ได้ในสังคมนี้ได้เหมือนคนปกติทั่วไปครับ
ตอนนี้เราพอจะมีตัวอย่างบ้างหรือยังกลุ่มที่เราพัฒนาจากกลุ่มเปราะบางจนสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองพ่อแม่หมดห่วงพอจะเล่าได้ไหมคะ
ตอนนี้ ในตัวเลขเหล่านี้ประมาณ600กว่าคนในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับนี่มีประมาณ200กว่าที่นั่งบนเก้าอี้ตัวนี้ได้ นะครับแล้วมีคนที่เริ่มเดินได้ แล้วก็มีคนที่ใส่รองเท้าแล้วก็เริ่มก้าวเท้าได้ประมาณ100กว่าคน ตัวเลขนี้ไม่น้อยสำหรับคนพิการซ้ำซ้อน นะครับแล้วก็เราอาจไม่นับคนไม่ได้เราต้องนับคนสมาชิกในครัวเรือน ที่ทำให้คนในครัวเรือนนั้นสามารถที่จะแบ่งเบาภาระไปทำอย่างอื่นต่อได้ เพราะ622 คนโดยประมาณขณะนี้ ที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้น และก็กระจายอยู่ตามที่ต่างๆในขณะนี้เรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่มีทีมแพทย์ ซึ่งเรา มีกลุ่มไลน์ของแต่ละจังหวัดเพื่อดูแลเด็กพิการพัฒนาการแต่ละจังหวัด แต่มีคุณหมอที่คอยตามดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับก็มีทีมงานของคุณหมอเชิดพงศ์ต่างๆเนี่ยผมขออนุญาตได้เอ่ยนามท่าน
ค่ะ
ช่วยดูแลตั้งแต่ต้นมา 2-3 ปี เราเห็นพัฒนาการเหล่านี้เป็นรูปธรรม และก็น่าจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในแผ่นดินใต้ครับ
จากการขับเคลื่อนนโยบายของเราในการส่งเสริมมิติด้านสังคมการช่วยเหลือคนเปราะบางประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
ในปัจจุบันนะครับเราคิดว่าการแก้ไขปัญหาทุกอย่างเนี่ยที่เริ่มมีความสำเร็จขึ้นเนี่ยเพราะเป็นความร่วมมือ อย่างครอบครัวคนพิการเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยผู้ปกครองซึ่งเดิมเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นอนาคตเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยหลายครอบครัวเขาเข้า มามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่คำแนะนำจากแพทย์ก็ดำเนินการตามนั้นออกแบบอุปกรณ์ที่ดูแลลูกหลานตัวเองนำมาพบเจ้าหน้าที่ในตามระยะเวลาทุกคนเริ่มมามีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในวันนี้ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้การพัฒนาต่างๆมิติของการพัฒนาคนและสังคม เรามีความก้าวหน้าเหตุผลสำคัญประการหนึ่งคือการมีส่วนร่วม จากทุกภาคส่วนและประชาชนเองซึ่งก็มองเห็นโอกาสในชีวิตของเขาครับ
ท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมคะสำหรับเรื่องการพัฒนากลุ่มคนพิการในพื้นที่ค่ะ
ในพื้นที่กลุ่มคนเปราะบางที่ผมเรียนท่านว่ามีหลายส่วนมากในความเป็นจริงนะครับเพียงยกตัวอย่างมาพูดคุยในวันนี้ว่าเป็นคนพิการ นะครับจริงๆคนเปราะบางยังมีเด็กแรกเกิดยังมีคนชรายังมีผู้สูงอายุยังมีกลุ่มคนที่ไร้สถานะทางทะเบียน ยังมีคนที่ไม่มีบัตรประชาชนต่างๆยังต้องช่วยดูแลก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า ในภาครัฐเองนะครับก็คงได้เอ่ยหลายๆครั้งว่า พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนบางส่วนอยู่ในพื้นที่บางส่วนข้ามแดนไปทำมาหากินในประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เราไม่ทิ้งท่าน เราจะพยายามไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วก็จะพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องทุกคนให้เท่าเทียมกับพื้นที่อื่นของประเทศ นะครับให้กำลังใจและให้ความหวังกับพี่น้องทุกคนครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นอย่างหนึ่งชัดเจนค่ะว่าคำว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังมีจริง โดยเฉพาะการพัฒนากลุ่มคนเปราะบาง คนพิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งกลุ่มคนเปราะบางนะคะ นอกเหนือจากกลุ่มคนพิการที่เราได้พูดคุยในรายละเอียดวันนี้ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งใหญ่ ๆ เลยคุณผู้ชมคะคือสตรีในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ถือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษเนื่องด้วยบทบาทหน้าที่ในสถานการณ์ของจังหวัดที่มีความไม่สงบอยู่ด้วย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าในเทปหน้าเราพูดคุยกันต่อเรื่องนี้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยท่านเลขาธิการศอ.บต.ที่พูดคุยกันค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้รับชมต่อกับข่าวค่ำททบ 5 ค่ะ